เผยสัมพันธ์นางเอกดังไม่เคยให้ดอกไม้ช่อโตแบบนี้ ซึ่งจูนชลฤดีอมรลักษณ์นางเอกช่องแปดได้เคยให้สัมภาษณ์ในงานบวงสรวงละครเทพธิดาขนนกถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มไมค์พิรัชต์นิติไพศาลกุลหลังฝ่ายชายหอบดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีในวันรับปริญญา ซึ่งนักข่าวได้ถามว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มไมค์จริงๆแล้วเป็นยังไง จริงๆตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันอยู่รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นส่วนว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน ซึ่งนักข่าวก็ยังถามอีกว่าเห็นไหมหอบดอกไม้ไปให้วันรับปริญญาด้วยแสดงว่าต้องเป็นคนพิเศษใช่ไหม ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงค่ะแล้วก็ดีใจด้วยที่พี่เขามาแสดงความยินดีไม่ได้เชิงว่าชวนพี่เขามาแต่เราลงวันรับปริญญาปกติพี่เขาเห็นและว่างพอดีก็เลยมาซึ่งเขาก็จะบอกก่อนที่จะมาวันนั้นเลย หลายคนสงสัยมากว่าไปรู้จักกับไมค์ได้ยังไงซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบว่ารู้จักผ่านเพื่อนรุ่นพี่อีกทีหนึ่งค่ะแล้วถามว่าเขามาจีบหรือเปล่าก็ตอบว่าไม่นะคะคุยกันปกติความรู้สึกของเราก็คิดว่าพี่เขาเข้ามาแบบธรรมดาอย่างที่เห็นก็คือเวลามีงานพิเศษอะไรเขาก็จะมาแสดงความยินดีเราก็บอกว่ามันเป็นการแสดงออกที่พิเศษแล้วแต่ก็บนพื้นฐานของความเป็นพี่น้องเขามาแสดงความยินดีกับพี่น้องค่ะ